สรุปผลการดำเนินงาน สำนักพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน ไตรมาสที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัฒนาทักษะแรงงานด้านการท่องเที่ยวและบริการ เป้าหมาย แปดสิบ คน เข้ารับการฝึก สี่สิบ คน จบการฝึกแล้ว สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ รุ่นที่ หนึ่ง ในหลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผ้า เข้ารับการฝึก ยี่สิบ คน จบการฝึก ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีตำบลจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน รุ่นที่ สอง ในหลักสูตรการประกอบธุรกิจร้านกาแฟ เข้ารับการฝึกแล้ว ยี่สิบ คน จบการฝึก ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน โครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงาน เตรียมเข้าทำงาน เป้าหมาย ยี่สิบ คน เข้าฝึก ยี่สิบหก คน จบการฝึกแล้ว ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบ ในหลักสูตรช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ เข้าฝึก สิบหก คน ในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ในสถานประกอบการ หลักสูตรช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม เข้ารับการฝึก สิบ คน ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน และในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถานประกอบการ โครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงาน เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เข้าฝึกแล้ว แปดสิบ คน จบการฝึก แปดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด รุ่นที่ หนึ่ง ในหลักสูตรการทำขนมอบ เข้ารับการฝึก ยี่สิบ คน จบการฝึก ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดสิริมงคลธรรมวาส อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน รุ่นที่ สอง ในหลักสูตรการจับจีบผ้าในพิธีต่างๆ เข้ารับการฝึก ยี่สิบ คน จบการฝึกแล้ว ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านศรีดอนชัย อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน รุ่นที่ สาม ในหลักสูตรการจัดดอกไม้ในพิธี เข้ารับการฝึก ยี่สิบ คน จบฝึกแล้ว ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านท่าข้าม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน รุ่นที่ สี่ ในหลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผ้า เข้ารับการฝึก ยี่สิบ คน จบการฝึก ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านนาป่าแปก อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการยกระดับแรงงานไทยให้ได้มาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อรองรับการแข่งขัน ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เป้าหมาย หกสิบ คน เข้ารับการทดสอบ เจ็ดสิบเก้า คน ผ่านการทดสอบแล้ว สี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ในหลักสูตรช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง เข้าทดสอบแล้ว ยี่สิบห้า คน ผ่านการทดสอบ สิบเก้า คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน รุ่นที่ สอง ในหลักสูตร ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ระดับหนึ่ง ผู้เข้าทดสอบ สามสิบเก้า คน ผ่านการทดสอบ สิบเจ็ด คน ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน รุ่นที่ สาม ในหลักสูตร ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ระดับหนึ่ง ผู้เข้าทดสอบ สิบห้า คน ผ่านการทดสอบ ห้า คน ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน โครงการเสริมสมรรถนะแรงงาน ด้านเทคโนโลยีรองรับการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป้าหมาย แปดสิบ คน เข้ารับการฝึก ยี่สิบหก คน จบฝึก ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ รุ่นที่ หนึ่ง ในหลักสูตรการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อสร้างยอดขายกระตุ้นธุรกิจ เข้ารับการฝึก ยี่สิบ คน จบการฝึก ยี่สิบ คน ในวันที่ สี่ ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน โครงการฝึกอบรมแรงงานผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ อาชีพเสริม เป้าหมาย แปดสิบ คน เข้าฝึก ยี่สิบ คน จบฝึกแล้ว ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า รุ่นที่หนึ่ง ในหลักสูตรการสานตะกร้าเชือกร่ม เข้าฝึก ยี่สิบสาม คน จบการฝึก ยี่สิบสาม คน ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน การตรวจสถานประกอบกิจการ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถ และผู้ประกอบอาชีพ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ ครั้ง สิบ สถานประกอบกิจการ เพื่อตรวจให้คำแนะนำ อาทิเช่น การส่งลูกจ้างเข้าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การให้คำแนะนำ การส่งลูกจ้างเข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถ และการฝึกอบรมให้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ